สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโชคกับบ่าวขอนแก่นนะครับ พามาเก็บแตงโมครับ เดินทางมากะหากิโลเมตรครับ เป็นแตงโมไร่เมล็ดนะครับพี่น้อง อันนี้ครับ บ่าวขอนแก่นก็ ทุบเลยครับพี่น้อง ทุบแล้วก็ซิมเมืองครับ รสชาติยังดีๆครับเลือกเอาครับพี่น้องกับสิมีทั้ง ที่เน่าแล้วที่เสียแล้วนะครับถือแดดตากแดด ลูกใดที่ ยังดีเฮาก็เลือกเอาครับ ก็พอได้กินครับพี่น้อง ครับกลับไปเดินเมืองย่างเมืองครับว่าพ่อสิมีบ่ครับ ครับแตงอยู่นี่ก็มีหลายครับผมที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ บ่าวขอนแก่นก็พาเบิ่งครับ พาไปน้ำซิมไปน้ำครับ กินจนอิ่มครับพี่น้องเฮาค่อยเอากลับไปบ้านนะครับกลับไปที่พัก นี่ครับแดงๆครับพี่น้อง ครับแต่ละหน่วยกับพาเบิ่งครับถือแดดครับนี่แดดเผาหลายมือแล้วครับ แต่ว่าก็ยัง กินได้ครับกินได้อยู่ อันใดบ่ดีเพื่อนก็สิทิมไว้เป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับหน่วยนี้ยังงามเลยครับพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย
ว่าฟังเสียง เอาเลยเนาะ
เอาครับ
เอาเอาอ่ะโอเคครับ จัดไปครับ บ่าวทองคำ
อืมเสียงแน่นดี
อ่าเสียงแน่นครับต้องแน่นแบบนี้ครับเพื่อนว่าเป็นยังไงหน่วยนี่
เสียงแน่นดี
โอ้นี่แหละก็เสียงดีครับเพื่อนว่า โอโอเคเลยมันบ่
เอาเลยครับเนี่ย
เอาเอาจัดไป แต่ว่าเต็มรถเลยนะเต็มรถเดี๋ยวเอาใส่เป้ก็ได้ครับผมมีเป้มา ใส่เป้ไปได้อีกครับ
อยากเลย
นี่แหละครับเอาให้มันคุ้มค่าครับได้ไหนได้มาแล้ว
ย่างหาเลือกเอาครับพี่น้องครับ ก็มีหลายครับพี่น้อง ก็เสียดายที่เอาไปได้แค่ใส่ตะกร้ารถได้ล่ะครับก็บ่เกินสิบหน่วยดอกครับ ก็รถล้มเลยครับพี่น้องหนักแห้งนะครับ นี่ครับพี่น้องอันที่คัดออกมากันนี่ครับมันจะมีเป็นสีเหลืองๆนะครับถืกแดดครับหลายมือแล้ว แต่ว่าก็ตามที่พาเบิ้งแหละครับมันพอกินได้ครับ ก็เลยต้องเอาไปนะครับ อันใดที่เอาบ่ได้ก็คือปล่อยไว้เป็นปุ๋ยไปเลยครับ ครับในการปลูกแตงของเพื่อนนะครับเพื่อนสิปลูกแตงไร่เมล็ดหาหลุม แล้วก็อีกหนึ่งหลุมนะครับ ก็สิปลูกแตงตัวผู้ครับเป็นแตงอีกชนิดหนึ่งนะครับ พอมีการผสมเกสรระหว่างแตงไร่เมล็ด กับเกสรตัวผู้อีกพันหนึ่งนะครับ เมล็ดแตงไร่เมล็ดดีมันสิฟอนะครับ พอเมล็ดฟอมันก็คือกลายเป็นว่าบ่มีเมล็ดนะครับ มันเป็นเทคนิคนะครับอย่างอยู่ไทยก็ปลูกได้ครับแตงโมไร่เมล็ดปลูกห้าหลุมแล้วก็ ปลูกแตงอิหยังก็ได้ครับอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็เอาตัวผู้ครับเอามาผสมมันก็จะกลายเป็น เมล็ดมันจะฟอนะครับก็กลายเป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ แต่ว่าทางพูนเขาสิปลูกหลายครับปลูกเป็นร้อยไร่นะครับ ห้าสิบไร่ร้อยไร่ในการผสมเกสรก็ เขาสิใส่เผิงนะครับเผิงมิ่มล่ะครับ เอาไปปล่อยไว้น้ำไหลเลยครับ ก็เป็นการเฮ็ดแบบหลายๆนะครับ เพิ่นสิปลูกในระยะ ห้าหลุมต่อหนึ่งนะครับหาหนึ่งหาหนึ่งสลับไปเรื่อยๆนะครับ แตงโมไร่เมล็ด หาหลุมแล้วก็ตัวผู้อีกหนึ่งหลุมแต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์นะครับพอผสมเกสรปุ๊บ เมล็ดมันจะฝ่อนะครับพอเม็ดฟอกะเม็ดมันจะเป็นขาวๆหน่อยๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า แตงโมไร้เมล็ดนะครับ อันนี้บ่าวโชคก็คือ อ่าเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับว่า อ่าแตงโมมันไร้เมล็ดได้จังใดนะครับ อ่าก็คืออยู่ไทยก็ปลูกได้ครับ ก็ซื้อแตงโมไร้เมล็ดมานะครับ อ่าแล้วก็ซื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งครับสิเป็นแตงโมจินตลาก็ได้ครับถ้าอยู่ไทยนะครับ พอปลูกอ่าต้องปลูกพร้อมกันครับพอมีดอกก็คือเอาดอกตัวผู้ของแตงโมจินจินตลานะครับเอามาผสมกันครับ แตงโมไร้เมล็ดนะครับแตงโมมันก็สีฟอครับเม็ดมันจะฟอ ก็กลายเป็นแตงโมไร้เมล็ดครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับก็ได้หลายแล้วครับพี่น้องเต็มคันรถแล้วครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ก็ไปพอกัน